สวัสดีนี่เหมียวเอง ใกล้เข้ามาแล้วกับเกม Dice Kingdom Beta Test เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเกมกัน สำหรับเกม Dice Kingdom ที่เรากำลังจะได้เล่น Beta Test กันในเร็วๆนี้นะคะ เพื่อนๆมาทำความรู้จักเกมกันดีกว่า อันดับแรก สิ่งที่ทุกคนอยากรู้ว่าสายฟรีเล่นได้หรือเปล่า คำตอบก็คือเล่นได้นะ เพราะว่าตัวเกมเขาจะมีตัวละครให้สำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อตัว Dicer นะคะ ก็จะได้เป็นตัวหมากมาในกระเป๋าหนึ่งตัว ซึ่งสามารถเล่นได้ และเขาบอกมาด้วยว่า หนึ่ง ไอ ดี เล่นได้ หนึ่ง กระเป๋า หนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะ ถ้ามากกว่านั้นโดนแบน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันเลยสำหรับวิธีการเล่นนะคะ เริ่มต้นมาเพื่อนๆก็จะได้ตัวละครมาหนึ่งตัว ซึ่งเรามีอยู่นะคะ ก็มีอยู่สองแบบก็คือตัว Dicer กับตัวหมากนั่นแหละ ถ้าทุกคน ถ้าทุกคนได้ซื้อกล่องสุ่มก็จะได้ Dicer มานะ ผู้เล่นเริ่มต้นที่เข้ามาในเกมก็จะได้รับเงินเริ่มต้นนะ แล้วก็ได้เล่นโดยเรียงลำดับจากการเข้าเกมมาแล้วก็จะได้รับการ์ดในมือคนละสองนะ ด้วยการสุ่ม และก็มีการทอยเต๋านะ เหมือนเล่นเหมือนเกมเศรษฐีทั่วไปที่เราเคยเล่นเลยนะคะ กดทอยเต๋า การทอยเต๋าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวละครด้วยนะว่า ตัวละครเรามีค่า control มากน้อยแค่ไหน อืม ใช่ เดี๋ยวเราไปดูระบบการเล่นกันดีกว่านะคะ ระบบการเล่นก็มีการเล่นแบบธรรมดานะ ก็คือ แล้วก็มีการเล่นแบบ multiplay multiplay ก็คือเล่นกับเพื่อนทุกคนบนโลกใบนี้ที่เข้ามาเล่นเกมได้เลย เหมือนกันนะ แล้วก็ได้รับรางวัล reward กลับไป แล้วก็โหมดการเล่นเกมนะ ก็จะมีทั้งหมด สามโหมด ก็คือโหมดคลาสสิก ผู้ที่ได้เงินมากที่สุดใน turn ก็จะเป็นผู้ชนะ โหมดที่ดิน ผู้ที่มีที่ดินบนบล็อกเกมเนี่ย มูลค่าสูงที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไปนะ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดบันไดงูนะ ใครที่ไปถึงจุดหมายปลายทางก่อนคนแรกแล้วก็ได้รับเงินโบนัสก็จะเป็นผู้ชนะไป อืม เรามาดูช่องกันดีกว่าว่าประกอบไปด้วยช่องอะไรบ้าง สำหรับช่องในการเล่นนะคะ ช่องสีเขียวจะได้รับเงินจากธนาคาร ช่องสีแดงเสียเงินของคุณให้กับธนาคาร ก็คือต้องจ่ายอะแหละ สีเขียวได้รับสีแดงได้จ่าย อืม ช่องสีเทาเป็นเกมรูเล็ตนะ ก็คือสามารถรับเงินกับการ์ดได้นะ และช่องสีฟ้า ก็คือได้รับเงินจากผู้เล่นอื่นนะคะ เป็น gift bonus แล้วก็ช่องสีม่วง ถ้าทายผลแต้มถูก ก็จะได้รับเงิน ถ้าทายผิดก็เสียเงินนะ แล้วก็ช่องสีเหลือง เปิดหีบสมบัติ แล้วก็ได้รับเงินนะ ก็คือจะมีหีบสมบัติมาให้เราเปิดแหละ แล้วเราก็ กดเลือกสุ่มเปิดว่า เราจะได้มากหรือได้น้อย แล้วก็ช่องสีส้มอะผู้เล่นที่เดินลงคนแรกจะได้เป็นเจ้าของ ก็คือเป็นเราสามารถเป็นเจ้าของครอบครองได้นะ ถ้าสีส้ม ช่องสีรุ้งนะ ก็คือเดินผ่านแล้วได้เงินเดือนนะ และถ้าใครเดินลงมาทอยเต๋าแล้วเดินลงมาหยุดที่ช่องนี้เลย เราก็จะได้เงินเป็นสองเท่าด้วย ต่อไปมาดูเรื่องการ์ดกัน แล้วก็เกมนี้มันน่าสนใจแล้วมันทำให้สนุกขึ้นตรงที่มันมีการ์ดให้เรานี่แหละ เราก็มาดูว่าความสามารถของการ์ดแต่ละประเภทมีอะไรบ้างนะ ก็ ตอนนี้ที่มีอยู่ยังไม่ได้แบบแยกย่อยอะไรมากนะ ก็มีการ์ดเพิ่มเงินนะ ก็คือได้ได้รับเงินหรือเสียเงินมากขึ้น สำหรับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ มันเอาไปใช้ได้ในหลายกรณีแบบว่าถ้าสมมุติว่าเอาไว้ไปแกล้งเพื่อน เหมือนแบบเพื่อนไปตก ที่ต้องเสียเงินแล้วเราใช้การ์ดนี้กับเพื่อน เพิ่มไปอีกก็คือเพื่อนต้องเสียเงินเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเราไปตกช่องสีเขียวแล้วเราได้รับเงิน เราสามารถใช้การ์ดนี้ใส่ตัวเองเพื่อให้ได้รับเงินเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนกัน แล้วก็การ์ดแบ่งเงิน การ์ดแบ่งเงินเนี่ยสามารถเอาใช้ให้เวลาเพื่อนไปตกที่ช่องสีเขียวแล้วได้รับเงินเราสามารถใช้การ์ดแบ่งเงินเพื่อแบ่งเงินของเขาครึ่งหนึ่งมาเป็นของเราด้วย ขี้โกงสุดๆไปเลย แล้วก็การ์ดช่วยจ่ายนะ ก็คือให้ผู้เล่นที่มีเงินมากที่สุดช่วยจ่ายเงินครึ่งหนึ่ง ก็คือถ้าสมมติว่าเราไปตกช่องสีแดงให้เสียเงินใช่ไหม แล้วเราก็ใช้การ์ดนี้ การ์ดนี้ก็จะบังคับให้คนที่มีเงินมากที่สุดช่วยเราจ่ายครึ่งหนึ่ง เป็นการ์ดยกเลิก ก็คือการ์ดยกเลิกผลนี้สามารถใช้ ยกเลิก การ์ดที่มาวางก่อนหน้าได้ สมมุติว่ามีเหตุการณ์ที่ว่าเราไปตก เราไปตกช่องสีเขียวแล้วเราได้เงินมา แล้วเราใช้การ์ดเพิ่มเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แล้วเพื่อนเขากดใช้การ์ดแบ่งเงินมา แต่เราไม่อยากให้เขาได้ เราก็ใช้การ์ดยกเลิกทับไปอีกทีนึง แต่เราต้องกดใช้ให้ทันนะ เพราะเวลาลงการ์ดมันแค่สิบวิเองมั้ง ต้องกดใช้ให้ทัน เราก็จะยกเลิกผลที่เพื่อนมาขอแบ่งเงินเราออกไป เราจะได้เงินคนเดียว การ์ดเปลี่ยนเป็นบวกก็คือการ์ดเสียเงิน การ์ดเปลี่ยน เปลี่ยนจากเสียเงินให้ได้เงินแทน ถ้าเป็นลบ การ์ดเปลี่ยนเป็นลบก็คือ เปลี่ยนจาก ได้เงินเป็นเสียเงินแทน อันนี้เป็นการ์ดแกล้งเพื่อนนะ สามารถเอาไว้แกล้งเพื่อนได้เหมือนกันนะ ก็คือการ์ดทุกใบสามารถใช้ทั้งกับตัวเราเองแล้วก็กับเพื่อนได้เหมือนกันแล้วแต่ว่าเราจะวางแผน และวิธีสุดท้ายก็คือการ chain การ์ดนะ การ chain การ์ดบนเกมเนี่ย จะมีผลกับเจ้าของตาเท่านั้นก็คือใครเป็นคนได้กด chain คนนั้นก็จะได้นะ ก็คือเพื่อนคนอื่นก็จะไม่ได้ ก็คืออันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆแหละ ก็คือสมมติว่าเราไปตกสีเขียว แล้วเพื่อนมาใช้การ์ดแบ่งเงินกับเราไป เขาก็จะได้เงินจากเราไปครึ่งหนึ่งนะ แทนที่พอเราใช้การ์ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกไปอีกใช่ป่ะ อีก สองหมื่นห้าพัน จาก ห้าหมื่น เป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน ใช่ไหม พอมีคนมาใช้การ์ดซ้อนเราอีกว่าเป็นการ์ดแบ่งเงินไป ก็แทนที่เราจะได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน เราก็ได้แค่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท แค่นั้นเลย ยากไหม ดูน่าสนุกเนาะ พอมาอ่าน white paper แล้วสนุก ดูน่าสนุกอะ แล้วก็อยากเล่นมากด้วย รอดูว่าจะมีใคร จะมีใครได้ไปเล่น beta test กันบ้าง ซึ่งตอนนี้ตัว Dice Kingdom เองเขาเปิดให้ไปลงทะเบียนเพื่อได้เล่น beta test นะ ก็คือตอนนี้เขาเปิดลงทะเบียนแล้วเรียบร้อยนะคะ เปิดให้ลงทะเบียนและจะเปิดให้ทดสอบวันที่ สิบถึงสิบหก มีนา เขาจะสุ่มผู้เล่น สามพัน คนที่ลงทะเบียนให้มีสิทธิ์เข้าไปเล่น ทดลองเล่นช่วง beta test แล้วก็คนที่ได้อันดับสูงที่สุด หนึ่งถึงหนึ่งพัน ในการเล่น beta test ก็จะได้ของ Limited ตอบแทนด้วยนะ ซึ่งจะมีในช่วง beta test เท่านั้น ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ลงทะเบียน รีบไปลงทะเบียนกันเลยนะ เดี๋ยวเหมียวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างใต้ description ให้ทุกคน วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ